สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ ก็เพิ่งจะจบกันไปนะครับสำหรับ Pokemon World Championship
ใช่ครับ
ใครที่ไม่ได้ไปนะครับ แล้วอยากติดตามภาพบรรยากาศก็ดูได้ที่คลิปที่แล้ว
ใช่ฮะ
เราพาไปชมมาแล้วนะครับในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพูดถึง
ไป
deck ที่แข็งแกร่งที่สุด
ใช่ครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆครับที่เราจะมานำเสนอครับ
ใช่ครับ ปีนี้สนุกมากนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ deck แรกนะครับ เราจะพูดถึง deck ของ Arceus แล้วก็ Duraludon VMAX
โอ้อันนี้เราเคยเห็นใน Thailand Championship ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ deck นี้ผลงานดีมากๆเลยนะครับเข้าไปถึงรอบท้ายเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับ Arceus สามารถที่จะเร่งพลังงาน
ครับผม
ให้กับโปเกมอน V Duraludon VMAX เนี่ยเขามีความสามารถที่ดีมาก พลังงานพิเศษตีเข้ามาไม่ได้เลย
ใช่ครับ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นครับในแมตช์ของรุ่น junior ครับในรอบของ World Championship ครับ
ใช่แล้วนะครับ อย่างลูเกงเงี้ย โอ้โห
อืม
เจอเข้าไปตียากเลย
ถูกต้องฮะ
ใช่ แล้วยังมี Blacky VMAX ด้วย สามารถเป็นบอสขึ้นมาให้ได้
อา
อันนี้ก็เล่นง่ายแล้วก็แข็งแกร่งด้วย ตีก็แรงด้วยนะ 220 deck ต่อไปนะครับที่แข็งแกร่งแล้วก็เล่นได้ง่ายเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่ามีอาเซอุสอีกแล้ว
โอ้โฮคนนี้ช่วยตลอดครับ <chuckles>
นะ ใช่แล้วนะครับอาเซอุสอยู่ที่ไหน deck นั้นจะเล่นง่ายทันทีนะครับ นั่นก็คืออาเซอุสแล้วก็กิราติน่า V Star นั่นเองนะครับอาเซอุสกับกิราติน่านะครับพอรวมเข้ากันปุ๊บเหมือนได้ทั้งความง่ายทั้งความแรง
ใช่
เพราะว่ากิราติน่า V Star ตีแรงถึง 280 นะครับก็เลยทำให้
ครับผม
deck นี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีความแรงความง่าย
ครับ
แล้วก็เวลาเล่นแล้วมันมือมันไม่ตายบ่อยเกิน
อืม
เพราะว่าอาเซอุสสามารถหาได้ 2 ใบ แล้วสามารถเร่งได้พลังงานครั้งหนึ่งนะ ก็คือกิราติน่าตีได้เลย
โอ้กินแล้วคือสบายๆครับแค่รอรับพลังงานจากอสูรนั่นแหละ
ใช่แล้วนะครับ ก็คือน้องแจนเนี่ยเอาไปเล่นเลยนะ ในการแข่งขัน
โอ้โฮ
Thailand Championship
<chuckles> เขายังบอกเลยว่า easy มากเล่นแล้วมันเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว
ใช่แล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่แข็งแกร่งที่สุดใน World นะครับ
สำหรับ deck ต่อไปครับก็คือ Lost Zone Toolbox นั่นเองก็เป็น deck ที่มีความแบบว่าเรียกว่า
เล่นเล่นเร็ว
ใช่เร็วมากแล้วก็ต้องใช้วิธีที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าค่อนข้างเป็น deck ตัวเล็กที่พอโดนน็อกไปปุ๊บเนี่ยจะเสียแค่1การัมันนั่นเอง
ใช่ แล้วก็มีตัวตีแรงๆนะครับ อย่างไคริววีเราเห็นในการแข่งขัน
อืม
World เลย แล้วที่เจ๋งที่สุดไคโอกา
ใช่ครับ ไคโอก้านี่ตัวเด็ดเลยครับเอาไว้ปิดเกมได้ดีมาก
ใช่ ทำให้ได้แชมป์มาเลยนะสำหรับรุ่น junior ในปีนี้นะครับ ก็ไปดูย้อนได้นะ ใช้ไคโอกาตีกวาดข้างหลัง
อา
เรียบเลยนะครับ นี่ความแข็งแกร่งของเขาคือเขาเร็ว เริ่มทีหลังก็เล่นได้
ครับผม
แล้วก็พอเร็วไม่พอมีความแรงด้วย
โอ้โฮ
แล้วตอนท้ายมียามิรามิมาใช้ลอสไมล์สามารถเลือก damage วางได้อีก
อื้อฮือเรียกว่าตัวเลือก option เยอะมาก
ใช่แล้วนะครับ แล้วเขาสามารถจั่วอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เป็นหนึ่งใน
ครับผม
deck ที่แข็งแกร่งมากๆ ในไลฟ์วันนั้นที่เราไปพากย์กันเนี่ย
อืม
ออกมาเยอะมาก
โอ้โฮ
Lost Zone Toolbox
เรียกว่านิยมสุดๆครับ
ใช่แล้วนะครับ deck ต่อไปนะครับก็คือ deck ของลูเกีย V Star นะครับลูเกีย V Star ถูกนำไป เรียกว่าผสมผสานออกมาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
นะครับแต่ว่าที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นลูเกีย V Star แบบจู่โจมครั้งเดียว
เพราะว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใช้พลังงานจู่โจมครั้งเดียวแล้วมีไหเปลี่ยนพลังด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่นะครับก็คือบันกิรัตก็คือเป็นตัวพื้นฐานแต่ตีแบบ200กว่าเกือบ300ได้เลย
ครับผม
นะครับแต่ที่เขาได้แชมป์มาเป็นลูเกียที่เล่นกับโปเกมอนไร้สี
อืม โอ้โฮ <laughs>
อายาชิชิอย่างนี้นะครับโอ้สุดยอดมาก
ใช่ครับเรียกว่าแปลกประหลาดมากๆทำให้คนดูใน live stream เนี่ยรู้สึกว่าโอ้โฮเอามาเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วนะครับมันเป็นการบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของลูเกีย V Star ได้ดีมากเลยนะครับก็คือตั้งก็ไม่ยากมากนะครับแล้วก็สามารถเร่งพลังงานได้เรียกว่าแบบ
ใช่เลยครับ ครับผม
turn เดียวก็ตีได้
อา
นะครับเรามีอายาชิชิอูชอบมากปิดเกมได้สวยมากนะครับนี่ก็คือความแข็งแกร่งของลูเกีย V Star นั่นเองนะครับต่อไป2
ครับผม
deck สุดท้ายจะเป็น deck ที่เรียกว่าอยู่ในรอบชิงชนะเลิศ
โอ้บอกเลยทุกคนครับจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีครับ
เซอร์ไนท์ EX นั่นเอง
ก็เป็น deck ที่ต้องเรียกว่าตอนแรกเราต้องเลี้ยงก่อนนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยโตขึ้นเป็น Sir Knight EX นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จพลังงานจากกองทิ้งการ์ดเนี่ยมาติดไปที่ตัวด้านหลังหรือตัวข้างหน้าก็ได้นะครับที่เป็นโปเกมอนพลังจิตนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับแล้วก็การเล่นที่เราเห็นใน World Championship เนี่ยเขามีความ
ครับผม
advance มากๆเลยนะเขามีความแข็งแกร่งในเรื่องของแบบการเอาตัวรอด
อืม อา
นะอย่างเช่นโดนบุกโถมมาก่อนในตอนแรกนะครับสามารถที่จะใช้เคอเรีย
อืม
ที่เป็น Mirage Step เหมือนกับแยกร่างออกมา
โอ้โฮอันนี้แบบสุดยอดมาก <laughs>
เต็ม bench เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะพลิกเกมอะไรได้มันแบบพลิกแพลงได้เยอะจริงๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็น deck ที่ใช้เซอร์ไนท์ที่เป็นตัวเล็ก
ครับผม
ขึ้นมาตีได้แบบ damage แบบ300ก็ทำได้
โอ้โฮนี่ว่าทำให้แบบสามารถจัดการตัวใหญ่ได้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยถ้าเกิดโดนน็อกไปเนี่ยเสียแค่1การ์ดรางวัลเอง
ใช่นะครับในการแข่งขันที่เราเห็นมานะครับใน World Championship เนี่ยเซอร์ไนท์ EX เหมือนกับเป็นตัว sup เฉยๆครับแล้วก็อีกหนึ่งความแข็งแกร่งก็คือเขาสามารถที่จะจั่วได้แบบดีมากๆเลย
ครับผม
นะครับไม่มีปัญหาเรื่องการจั่วนะครับสามารถพลิกแพลงได้เยอะเอาตัวรอดจากสถานการณ์หลายๆอย่างได้ดี
จากที่เห็นนะครับว่า deck Sir Knight เนี่ยที่เราได้เห็นเนี่ยคือค่อนข้างโดนบุกประจำนะครับแต่ว่าพอการ์ดรางวัลเนี่ยเราโดนตามเนี่ยเราสามารถมีการ์ดหนึ่งใบที่สามารถพลิกเกมได้ก็คือ Reversal Energy นั่นเองครับ
แล้วเพิ่ม damage ด้วยโอ้โหสุดยอดมากนะครับนี่ก็คือ
ครับผม
deck ของ Sir Knight EX นะครับก็นำมาเล่นได้เลยรับรองว่าเก่งแน่
อะฮะ
และ deck สุดท้ายนะครับ deck ที่เรียกว่าเป็นแชมป์โลกในปีนี้นะครับ
ครับผม
deck ที่ในที่สุดก็เข้าทำเนียบแชมป์ละ
อา
มิว VMAX แบบฟิวชั่นนั่นเอง
ครับ <laughs>
เราเรียกว่า deck fusion ก็แล้วกัน
โอ้โฮเรียกว่ามามันพัฒนามาตลอดนะ deck เนี้ย
ใช่นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ได้แชมป์ไปเพราะว่าครบทุกรูปแบบ
อืม
นะครับสามารถตีได้แรง
ครับผม
กินลูกอมเพิ่มได้
<laughs>
นะครับสามารถเอาตัวรอดได้เนอะเราเห็นช็อตจังหวะที่มิว VMAX โจมตีแล้วก็หนีกลับเข้าสำรับการ์ดโอ้โหสุดยอดมาก
ครับ โอ้โฮ นี่เรียกว่ามีทางเลือกเยอะมากๆครับ <chuckles>
ใช่แล้วนะครับแล้วต่อให้ได้เริ่มทีหลังจะตีก่อนก็ยังได้เลยนะใช้ประกายแสงของคามิซึเระ
ใช่ อา
แล้วมี Double Turbo Energy แบบ จังหวะสำคัญสำคัญติด1ใบตีได้เลยอีกโอ้โหมันแบบว่าเรียกว่ามันเป็น deck ที่ครบทุกอย่างจริง
และอย่างที่เห็นครับว่าในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราก็ได้เห็นการ์ด item หนึ่งใบนั่นคือกล่องหายนะนั่นเองนะฮะ
โอ้โหอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน
<laughs>
กองหายนะก็คือโดน KO
ครับผม
ตอน SP Max
อืม
จะทำ damage ให้ฝ่ายตรงข้ามอันนี้เอามาใส่แล้วพวกเราว้าวมากเพราะว่าขนาดว่าเป็น
ครับ
VMAX SP 310 แต่ก็ติดเข้ามาเพราะตอนโดน
ครับ
KO ปุ๊บเนี่ยเขาจะ KO เซอร์ไนท์ที่ตีเข้ามาได้
อื้อฮือ
ก็ทำให้แบบเราได้การ์ดรางวัลเพิ่มไปอีกนะครับอันนี้คือ
ใช่ครับ
deck ที่ทำมาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันที่สมกับเป็นระดับโลกจริงๆแล้วก็ยังแข็งแกร่งอยู่
ถูกต้องฮะ เข้มเข้ม ใช่ <laughs>
นะครับยังเอามาเล่นได้นะครับสำหรับมิว VMAX จู่โจมแบบฟิวชั่นนะครับแล้วก็อีก5 deck ที่เราแนะนำไป
อืม
นะครับ deck พวกนี้เนี่ยลองไปฝึกดูรับรองเรารับรองได้เลยว่าเก่งแน่นอน
ครับ ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าพิสูจน์มาแล้วนะครับนี่ก็คือ deck ที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงนี้นะครับ deck ของแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับก็สามารถไปดูไปฝึกฝนกันได้นะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีผลงานดีๆแล้วลองมาเล่นกันดู
ครับเพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นได้ครับในตอนนี้ครับเพื่อเข้าสู่ในปีหน้านะฮะ <laughs> ครับผม
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวปีหน้ามารอดูกันว่าจะเป็น deck อะไรนะครับเอาละครับเมาท์มอยหน้ายิมในวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้มาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวรอติดตามชมครับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็จากไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันให้กันด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะฮะ
เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ